ปนัดดาเปิดใจแล้วรักไม่จำกัดเพศ ขึ้นเขียงรีดหุ่นสวยสเลนเดอร์ เปิดเผยรักใหม่ได้ทุกเพศ หายหน้าหายตาไปนานกับนักร้องสาวเจ้าของบทเพลงดาวกระดาษอย่างปนัดดาเรืองวุฒิหลังซุ่มไปขึ้นเตียงรีดหุ่นสเลนเดอร์ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า หายไปหลายปีอยู่เพราะโควิด แต่ก็ยังพอมีงานอยู่บ้าง ลงเสียงโฆษณา ตอนนี้ก็กำลังมีละครช่อง 3 ส่วนงานเพลงซิงเกิลใหม่คงยังไม่ออกตอนนี้ เพราะอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง หาคอนเซปต์ดีก่อน แต่ก็มีเพลงประกอบละคร ถามว่ากลับมาร่วมงานกับอดีตแฟนเก่าอย่างโอลิเวอร์บีเวอร์จะมีลมพัดหวนไหม อายุมากแล้ว กับพี่โอลิเวอร์ตอนนี้พี่เขาไปเป็นผู้จัดละครช่อง 7 พี่เขาก็เรียกเราไปร้องเพลงประกอบให้ เราทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหา เราพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ส่วนเรื่องจะคบผู้ชายหันมาคบรักเพศเดียวกันนั้นได้หมดนะ ไม่จำกัดว่าต้องเพศไหน ไม่ได้เบื่อผู้ชาย ไม่ได้เบื่อรัก เปิดตัวเองตลอด ที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาจีบมาคุย มีทั้งทอมผู้ชาย เกย์ก็ยังมี อยากจะบอกว่าความรักไม่จำเป็นว่าฉันเป็นผู้หญิง และต้องคบผู้ชายเท่านั้น เราสามารถคบได้ทุกเพศเข้ามาเถอะ